โดยประมาณ
โอเค
เอ้าลืมลิงก์คำว่าแฟก
โอเคเจอละมีหินนี่
โป๊ะเขาให้หนึ่งคัน
มันจะเพิ่มความแม่นยำมาขึ้นนิดนึง
โดนอยู่โดนอยู่ไอ้ก็ได้ฮิตอยู่
โอ้ผมมาเร็วเกินผมมาเร็วเกิน มันปืนผมตายผมปืนผมตาย
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เรียบร้อย
สวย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 
โอเคหักแล้วเข้าซีเลยนะ
กลับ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 
หัก
กลับไปลงซีกลับไปลงซีก่อนมาได้เลยพี่
อ่าใครจะเป็นคนแรก
เดี๋ยว ลุยเลยพี่เคลียร์เอาละพี่ต้องช่วยผมละผมขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวไปดึงให้
<laughs> จะตก
ผมเชื่อว่าผมดึงได้
มีฮอศัตรูมามีฮอศัตรูมา
ขอบคุณครับ
ฮะ ข้างหลังข้างหลังบนหัวบนหัวบนหัวเราเราบนหัวเรา
พี่เหรอเครื่องบินเฮ้ยเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ยิงมันยิงมันยิงมัน ฮอสเกาฮอสเกา
อะไรที่ใกล้ได้ที่แบบเล่นตาเดียวก็ได้มันมักจะมีมารผจญ
จริงจริงจริงเมื่อวานผมเหลือสามพันผมเล่นไปสิบตาสามพัน เอารถพรีเมียมไปปั่นด้วยนะประเด็นน่ะ
เฮ้ย ผมปิง พี แอล ขึ้นยี่สิบสี่
โอโน
ไกจินพี่ไกจินไกจินดิ
<laughs>
ใช่ใช่มันจะอัปเดตนะพี่มันมันพยายามยัดรถเข้ามาอยู่
ช่วงนี้เซิร์ฟมันนี้
แต่ผมยิงได้คันหนึ่ง
ดีแล้วพี่โอ้ยแค่นี้พี่ได้แล้วจบตอนนี้พี่ได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยคันหนึ่งก็ได้แล้ว คันหนึ่งก็ส่งแก๊ปก็ได้แล้ว
ได้แล้ว
ใช่
พี แอล ขึ้นรัวๆ
พี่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 
อะ
จะอ้วกว่ะเกิดอะไรขึ้น
จะอ้วก
เต็ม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 
ปัง
เอออาร์เจนตินา
แต่วันนี้คนน้อยวันนี้คนน้อยเว้ย
เฮ้ย อย่า อย่า
โอ้ย
ขึ้น mark แต่ไม่ขึ้นตัว
ฮิต
มันลงไปข้างล่างมั้งพี่ผมว่า
ปืนมันแตกอยู่ปืนมันแตกโอ้พานาป้อม
อ๋อนี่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 มันอยู่นี่มันอยู่นี่
โอ้นี่ไง
วันนี้ไงเจอแล้วเรียบร้อย
สวย
สวีเดน
เอ้าเหรอ
โอ้ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลง
ก้อนชีสเหรอก้อนชีส
ว่าอยู่
รถแต่งเต้นได้มีอยู่จริงนะ
โอ้
สวยไหมพี่แอบก่อนกัน
อย่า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 
แท็กขาดแท็กขาดแท็กขาด
โอ้ โอ้ย
ผมกำลังไปผมกำลัง
ตัดแท็กให้ได้อีกมือ
แท็กขาดแล้ว
แล้วก็
แล้วก็ผี
นัวเลย
เจอเจอเจอพี่เจอ
มงตาย
เฮ้ยเหมือนมันเห็นมันมันเหมือนเหมือนมันมันเห็นผม
พวกคุณเห็นอุกกาบาตกำลังตกไหม
ปืนแตกแล้ว
เปิด after burn เหรอคุณก้าวเปิด after burn เหรอ
ใช่มี afterburn รัด rudder ไม่ทำงานพังหมดแล้ว
อ้อมเลยคุณแจ็ค
eject เร็ว
โอ้ สวยพี่สวยไอเราเป็นแค่รถจรวดนะนายมาเร็ว อ้าว
อ้าว เฮ้ย โอ้
นี่ไงออกมาแล้วจริงด้วย
ยิงไม่ตุยอ่ะงานเข้าแล้วมาแล้ว
มันสวนแล้วมันสวนมาแล้ว
มันจุดได้จุดโดด
มันมันเอารถยิงจรวดก่อนด้วย
อ้าว เฮ้ย
บออีตายแล้วพี่
เมื่อกี้พี่เอาปืนกดยิงขัดจรวดได้นะ
ใช่ใช่พี่เอาพี่เอาไป
พยายามยิงอยู่มันยิงไม่
เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอผมเจอ
อ๋อไอ้นั่นแหละไอ้ตึกรู
ปืนกลยิงไม่ได้
ใช่ คือโดนสายพันโดนสายพัน
มันจะปืนใหญ่ยิงสวนไม่ตายแล้วนะ
สวยพี่สวย สวยพี่สวย สวย
ได้ไหม
ได้คันหนึ่ง
ถ้าพี่จะกลับลำให้พี่
ได้
ให้ ให้พี่ผ่อน power แล้วพี่ก็แหงนอะ แล้วก็กลับลำเอา
ชนะแล้ว
เย
อ่าตกยกตก
้
อืม
อ้าว โดน เอ เอ ยิงร่วงแล้ว
เฮ้ย
โอ้
ผมเป็นคนส่งเมลไปบอกผู้พัฒนาเกมว่า
หอก็เล่นสนุกเลยนะเนี่ย
ถ้ามันยิงได้อะ เมื่อกี้เป้ามันเยอะไงเลือกยิงไม่ถูกว่าจะยิงใครดี
เอาเอฟหนึ่งร้อยสิบเจ็ดมาในเกมได้ไหมแล้วอัปเดตมาจริงเฉย
<chuckles>
แล้วมา
เช
เฮ้ยได้อะไรมา
อะไรเหรอ
โอ้โฮเก้าพัน
ได้ดีคออะไรมาไม่รู้
เก้าพัน เลยเหรอ?
มาดูกันพี่เราจะได้ไหม
เออ
ได้แล้ว ได้แล้ว เย้
ตังค์เท่าไหร่สองแสน
ผมได้ดีคออะไรมา
ปั่น นั่งเล่นปั่นแค่ พี ที อาร์
ได้แล้วแบดลี่โว้
เย
ว้
เย
อืมดีเล้ยธงไทยไปเอา
ไหนดูซิ
ธงไทยมาติด
ไปท็อปเทียร์
ไป Top Tier ไปๆ
อา Top Tier Top Tier
ๆ ๆ
โอ้
ผมผมขอถามหน่อยได้ปะ
ครับ
ได้ ได้ครับ ได้
อ่าผมอยากรู้มากเลยผมควรซื้ออันไหนปั่นรัสเซียดีวะเนี่ย
ปั่นรัสเซีย
สมัยสามแปด
รัสเซีย สอง เอส สามแปด
เออ
ง่ายสุดเลย
อ๋อจริง
ถ้า ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ สอง
เอสองปืนร้อยเป็นไอ้
รถอีเวนต์
Battle Pass อะ
แล้วก็ถ้าพี่วิ่งเกิน ยี่สิบ ป้อมจรวดจะพับทันที
นั่นแหละคือความน่ารำคาญ
แล้วมันจะกาง
ความบรรลัยของไอ้ตระกูล Bradley คือมันไม่สามารถยิงได้เลย มันต้องรอแบบ
กาง ใช่ มันจะเหมือนยืน
วิ่งไปเจอบี เอ็ม พี เขาโอ้ง
ใช่บี
บี เอ็ม พี เขาเขาไม่จำเป็นต้องซัดจรวดใส่
เอ็ม พี เจาะปุ๊บพับเลย
อ๋อ
เราหรอก เขาซัด
ไม่คุณไม่ไม่ไม่ใช่แค่แบลลี่ตัวเดียวไอตัว
ปืน
แล้วก็ Bradley
บิวสวีเดนด้วย
เอ๊ะเดี๋ยว
พี่จะมีโหมด
เดี๋ยวก่อน
Bat Battle ด้วยพี่
จรวดยิงตรงไหน
ออกข้าง ๆ ครับพี่
อ้าว
อุ๊ยตัวอา
ออกข้างข้างซ้าย
ไอออกออกซ้าย
ก็ก็
อ๋อ
ก็ตัวอา
พี่บอกตัวอา
อาอ้าว
อ้าวเราเรายังไม่ได้ตั้งค่าดิ
เฮ้ย กดแล้วมันก็ยิงออกไปเอง
อ้าว
ลองยิงดูก็ได้ ส
มันพุ่งตรงไปตาม ตามที่พี่หันเฉย ๆ แหละ
แต่มันจะย้อยหน่อยนะพี่
ใช่
ใช่ มัน
อุ๊ย
มันจะ มัน มันจะ
ย้อยมัน
มันย้อย
ไม่จริงจริงจริงถ้าคุณปรับเป็น
ย้อย
third person น่ะแล้วคุณหันหน้าท่อไปซ้ายขึ้นแล้วยิงไปกดหน้าลงได้อยู่นะ
ใช่
มันเป็น Javelin
ตามเมาส์มันตามเมาส์ตามกล้องคอมมานเดอร์กล้องสักอย่างนี่แหละ
แต่ก่อนแต่ก่อนมันเล่นง่ายพี่ เดี๋ยวนี้มันเล่นไม่ง่าย
ตามกล้องคอมแมน
มัน มัน มันโดนปรับเรื่อง โทไปเยอะอะ ไอ้คันก่อนที่แบบเล็งตรงเป้าได้ก็แบบ
ตัวทำพังก็ Wiesel นี่แหละ
ต้องรอหงอย
<chuckles> ไอ้ Wiesel หนึ่ง เอสอง เนี่ยแหละ ตัวทำพัง
ไอ้
ตัวตัวป่วนตัวป่วน
เออ ตัวตัวป่วน
ใครใคร ใครที่ปั่นอังกฤษมา อะไร Warrior เนี่ย ตัวป่วนเมื่อก่อนเลยเนี่ย
ใช่ ๆ ตอนนี้ nerf อือ
มิ
อัมพาตแล้ว
Milan Milan ทู มั้ง อย่างเกาะอย่างเกรียนแล้วยิงปุ๊บตรงเป้า
อือฮึ
เดี๋ยวนี้คือแบบ อ หงอย
แล้วแล้วเมื่อวานไปโมโมโหรถจีนไหนไม่รู้เอาวินเซลยิงหมดจุดเลย
ตัวมัน โอ้โฮ
อืม ก็
Professional of Winsel
ผมชื่อน้องเชียว
มัน
<clears throat> เฮ้ย ตอนตอนนี้ทีมทีมเราเชิงดีนะ
รถมันเกรียนอะ
อย่าไปทักนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะ
ไอเอ็นหกโผล่แล้วคุณ
อืม ก็คงจะมีแค่ สอง เอส สามแปด คันเดียวแหละ ที่มันเป็นมะเร็งที่ทำได้ทุกอย่าง
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรีเมียมเนี่ยอยาก
แต่ก็นั่นแหละรถ รถ รถมันก็บาง ๆ หน่อยก็เล่นดี ๆ แล้วกันนะ
อุ๊ย ถ้า ถ้าเล่นเก่งจริง ๆ ว่าผมเล่นไปได้ประมาณ แปดหมื่น กว่า เก้าหมื่น เลยนะแบบไม่มีพรีเมียมกับเขา
ด้านหน้ามีคันหนึ่ง
โอเค ไม่ไปแล้วครับ ไปหาเพื่อนแล้ว
ครับผมไปเจอกันนะ
เดี๋ยวผมซื้อคิกแบตเลย
ไป
ไปตรงไหน? เอ๊ะ
เอ
เอ๊ะ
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 มันโล่งจัง
ว่า
ถ้วย
ฮะ
<laughs>
ไหนถ้วย
ถ้วย
เออ ถ้วย ใช่ ผมไม่ได้สังเกตเลย
ถ้วย ยิงได้ปะ
เฮ้ย บี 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 บีบีบี
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงสนใจถ้วยก่อน
<chuckles>
เอ้ยยิงได้
เฮ้ย ถ้วยหล่น เออ เมื่อกี้นี่ไง เอาถ้วยรางวัลหล่นเลย ตบถ้วยรางวัลร่วง
อ๋อ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวผมหลบเอง ผมพลิ้วอยู่ผมพลิ้วอยู่
บีโดนแล้ว
จุดบีโดน
เค ๆเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมยิงกดให้
จัดไปอย่าให้เขาสวนนะ
โอ้ ถอยหลังเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ได้เลย
ไอยาแบรดลีย์
ผมปืน Warrior เนี่ยปืนเนี่ยกับ Warrior เลย
ไอ้ยาวแบดลี่ ได้แบดลี่แล้ว
พี่ไป drop คนเร็วพี่ไป drop คนเร็ว
ไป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 
ใช่ แต่จริง ๆ จริง ๆ ไอ้ เอ็ม สาม อะ Bradley M
อยู่ไหนวะ
ตายแล้วมั้ง
นิ่งกันละ
ใช่ ๆ นิ่งแล้ว ๆ ๆ เอ็ม หกสิบ เขายึดแล้ว
กลัวกลัวทางซ้ายกลัวทางซ้ายรีบๆเดิน
<coughs> รีบไปเลย รีบไปเลย เดี๋ยวผมดูให้ ไป
ผมช้านะ
ได้ ๆ ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเฝ้าให้ เดี๋ยวผมเฝ้าให้
อุ้ยโอ้
โอ้โห รถมันเอาเครื่องหกล้อมาใส่แน่ๆเลย
ทำไมเหรอพี่
ขอบคุณมากไกจินที่ทำเกมหลักเมื่อกี้กระสุนเลี้ยวไปหาเลย
เหยียบเลยพี่เหยียบโซนเลย เหยียบโซนเลย พี่จะได้ได้ตังค์
เมื่อกี้ขอบคุณไกจินที่ทำให้กระสุนเลี้ยวไปหาได้
กระสุนเลี้ยว
มันมันแหลกพี่แล้วกระสุนมันเลี้ยวไปหา
อ๋อ
ทีมว่างไหมครับ
ทีมว่างไหมครับ ต้องถามดีซี่ก่อนว่าดีซี่เล่นหรือเปล่า
วาง
ตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ไล่ไล่จ้า
มันแฝงหลังมันแฝงหลังมันแฝงหลัง
ได้ ๆ พี่ พี่ระวังหลัง
ตรงในแมปเมื่อกี้ขึ้นเป็นล้านเลย
โอ้ ใช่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 
ไอ้หกตรงนั้นน่าจะใช่โอ้ยหนาว
ยังไม่เล่นจ้าไม่ว่าง ห้าร้อยห้าสิบห้า
<laughs> โอเคครับพี่จูว่างหนึ่งจ้า เอ๊ะ ฟอร์คอนเหรอ อ่านว่าฟอร์คอนหรือเปล่า
ใช่ครับพี่ Falcon ถูกต้องแล้วพี่
เอาคอนพี่มันเป็นมันเป็นชื่อนก
เหี่ยว
กำลังนึกถึงอะไรรู้ไหม
<chuckles>
ดึงอะไรพี่มาเบล
ไม่ใช่
<chuckles>
นมข้น
เพลซาซ่าครับ
No
<laughs>
No ไม่นะเหยี่ยว
เอ้ย
เดซาซ่า
ยิงไอ้หกไม่เข้า
โอ้
เหยี่ยวที่น่ากลายเป็นนมข้น
นี่อะไร <laughs>
เอ้ย <laughs> ช่วยด้วย
กำลัง กำลังไปกำลังไป
จากเหยี่ยวที่น่าเกรงขามสู่นมข้นวันนี้
กลายเป็นนมข้น เออทางซ้ายทางขวา
<chuckles> ตั้งตั้งตั้ง
ไอ้หนกไอ้หนกไอ้หนกตรงนี้เปลี่ยนตรงฮีทก่อน
มันหายไปไหนแล้ว
แท็กขาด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 
กำลังวิ่งไป กำลังวิ่งไป
เอาได้นะผมแค่ออสบินยิงระเบิดอยู่คุณก็ทำได้อุ้ยปืนปืนโผล่เหรอ
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเอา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 ให้พี่แจ็คฆ่าไหมเผื่อพี่แจ็คจะได้ค่า research
จะได้เลย
เอาเลยเอาเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรีบๆมาก่อนที่เพื่อนจะลัด
ได้ได้พี่ได้ได้ได้ ใช่ใช่เดี๋ยวเพื่อนจะรัดพี่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่รถมันเป็น
อะไรอะ
ไม่ต้องซ่อมไม่ต้องซ่อมติดไฟติดไฟติดไฟ
พีพีตรงไหนอะ
ไม่เพื่อนรัดไปแล้วพี่พี่ทางไหน
เออพีข้างหลังมาไง
นะ
ทางทางซอยนี้ซอยหน้าพี่ซอยหน้าพี่พี่
โอ๊ย
อุ้ยระเบิดระเบิดเฉียด
เฉียดหน่อยเดียวเอง
เดี๋ยวนะเครื่องบิน
เครื่องบินเหรอ
เครื่องบินเหรออ๋อตกแล้วตกแล้วพี่ตกแล้ว
โอเคโอเค
เออ
ตายแล้วตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้วข้างหน้ามาผมเอง
เออเพียว เออเครื่องบินอย่าทำแบบนี้
มองไม่เห็นโอ๊ะแครอทอ่า
อุ้ยอุ้ย
พวกนี้มันซากอารยธรรมใครอะไรวะเนี่ย
มีเครื่องบินบินอยู่นะมีเครื่องบินบินอยู่
สับแล้วสับแล้วสับแล้วตรงไหนตรงไหน
อยู่บนหัวผมอะอยู่ไหนไม่รู้แล้วตอนนี้
อ๋อ นู่นนู่นเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ทางนู้นเลย
สงสัยต้องหาวันเอา บี เอ็ม พี สองละละ
เฮ้ยลูกเรือกำลังรักษาตัวเองลูกเรือกำลังรักษาตัวเองเฮ้ยฮิวฮิวใช่ใช่มันรักษาตัวเองได้พี่
ได้เลยเหรอ
ฮีล
เออฮีลฮีลเสร็จละ
I healing
โอ้ยโทษครับพี่
โอ๊ยไม่เป็นไรผมไม่แน่ใจว่าข้างหน้ามีหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นเพื่อนขับไปแล้วหายไปเลย
ได้เดี๋ยวผมวิ่งนำเองแต่ถ้าผมตายเหมือนเดิมพี่มีศัตรู
โม
อยากอยากรู้
แน่นอน
โอ้
ก็ต้องเสี่ยงพี่
อย่า
คงต้องเสี่ยงแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ว่า
โอ้โอ้
พูดเครื่องบินอยู่ข้างผมเครื่องบินอยู่ข้างผม
จรวดยิงพี่จอดจอดแล้วจรวดยิง
เครื่องบินอยู่ข้างผมเฮล
ผมเยอะไม่ได้
อ้า
เฮลมันจ้องแล้วมันจ้องจะเล่นลงแล้ว
โอ้
เจ็ดอะไรนะ เอ็ม บี ที เจ็ดศูนย์เฮ้ยรถรถรถเต็มเลยเต็มเลย
พี่พี่พี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ ได้เลยพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือคันหนึ่ง
เออสวยพี่ทำให้ฉันพังทำให้ฉันพังพี่
เอ็ม สองจากการ
เออยิงยิงไปเอ็มสอง
เอ็มสอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นธุระที่จบไปดี จบในห้านาที
เอา
นี่ไง
จบธุระจบไวมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวตัดปืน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 
ยี
ตัดปืนตัดปืนเดี๋ยวตัดปืนให้
ยี หลังหัวค่อยๆหันปืน
เอ้ยมันยิงผมไม่เข้ามันยิงผมไม่เข้า
เดี๋ยวตัดปืนให้
นี่ไง commander เดี้ยง
ปืนปืนมันจะแตกแล้วปืนแตกปืนแตกปืนแตกเอาเลยเอาเลยเอ็ม
เดี๋ยวตัดปืนให้
เฮ้ยมันหัวแดงมันหัวแดงอยู่
สองยิงเลยเอ็มสอง
ปืนแตกปืนแตก
เอ็
เอ้ย
แล้ว
มสองยิงเลยเอ็มสองยิงเลยปืนแตกแล้ว
เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่ไม่ระเบิดสัก
มามามาหนุน
เตรียมตัว
ทีวะ
มันมาหนุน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 ผมโดนเครื่องบินผมโดนเครื่องบินโอ้โอ้แค่รอดแค่รอดอุ้ยผมรอด
ยินดีต้อนรับเขเก้าเจ็ดศูนย์
ไม่ระเบิดสักทีวะ
มาเด้อมาเด้อ
เพื่อน
รถถังอีสานรถถังอีสานรถถังอีสาน
เพื่อนมันมาเพื่อนมันมาเอาให้ได้
มันไม่ระเบิดสักทีอะพี่
เออเพื่อนมันตุยเพื่อนมันตุย
เออ ปวดประสาทไม่ดี
มันไม่ระเบิดสักทีอะ
มันตุยยังเนี่ย
ยิงยิงยิงเครื่องยนต์ก่อนยิงเครื่องยนต์ให้ไฟไหม้ burn มัน burn มัน burn มัน
เครื่องยนต์มันเหรอ
ใช่ยิงนี่อ่ะติดแล้วติดแล้วอ่ะอ่าไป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 ยิงต่อยิงต่อยิงต่อ
เออได้แล้ว
มันยิงไม่เข้าอะ
ใต้ใต้โซ่ใต้โซ่ยิงยิงใต้โซ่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 
พยายามแล้ว
ไม่เข้าอีกเหรอ
<laughs> เรือ
อ่ะอ่ะ burn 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 ไปไปยิงเครื่องยนต์ให้ไฟไหม้ไป
เออเอาดิเออเออเดี๋ยว
ไปยิงเครื่องยนต์ให้ไฟไหม้ดีกว่าเนี่ยเนี่ยถังน้ำมันอะตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวชนให้ให้มันนักแข่งเอาไหม
ถังน้ำมัน <chuckles> น่าสนใจ
ต้องชนให้มันสั่น
อะเดี๋ยว ๆๆ
โอ้
ผม โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยว ๆ ผมเพิ่งสังเกต ผมวิ่งรถอยู่ สาม ล้อตั้งนานแล้วเหรอเนี่ย
เอ้าเออใช่
<laughs> รถสามล้อตุกตุก
ตกตก
ถ้าเป็นพวกตระกูลทีมันก็จะง่ายกว่านี้ไงอันนี้มันเกาะมันเอียง
ให้ตายเถอะผมยกหน้า
กระสุนเหลือเก้านัดทุกคน
ไป cap A
เพิ่งสังเกตว่าล้อหาย
ไป cap A เลยได้
ได้เลยพี่
จะได้เลยเฮ้ยล้อฟื้นมาได้ไง
<chuckles>
เติมยางเติมยาง เอฟ วัน
เคลียร์ตัวเองตามสุด
เปลี่ยนยาง
รอแล้วจ้า
เออ
เติมลมเติมลม
เรื่อย
เฮ้ยล็อกหลบ ล็อกหลบ ล็อกหลบ
ขึ้นกำลังพังขึ้นกำลังพัง
ไปละกูไปละกูไปละกูไปละ
Critical hit
กูไม่อยู่ละ
Critical hit
อืม
ไปละไม่อยู่ละ
อุ้ยแย่แล้ว อืม โอเคได้แล้ว